ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุคน คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงหลัก10บนนะครับ3สูตร นะแต่ว่า ปกติแล้วนะพี่น้องจะเห็น10บนแบบ เอาโน่นบวกนี่โน่นบวกนี่แล้วก็มาเป็น หลัก10อันนี้เป็นหลัก10บนแบบคู่คี่นะครับหลัก10บนแบบคู่คี่ จะเอา3สูตรนะครับมาชนกัน ถ้า3สูตรก็คือหมายความว่า3สูตรเนี้ยถ้าชนกัน3สูตรนะเปอร์เซ็นต์มันก็สูง หรือเราจะเอา2ใน3 2มันเป็น3สูตรใช่ไหม ถ้าชนกัน2สูตรอีกสูตรหนึ่งไม่ชนมันก็ยังเป็น ตัวเลือกนะครับ ว่าอาจจะเป็นเลขคู่มากกว่าเลขคี่อย่างนี้นะอ่ะมาดูกันนะครับ สูตรนี้นะครับเคยสอนไปแล้วแต่ จะย้อนให้ดูอีกนะครับเพื่อว่ามาประกบ เด้อ อันนี้รางวัลที่1นะครับอันนี้ก็2ตัวล่างแล้วก็ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ ก็สูตรแรกนะครับใช้ครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่1บวกตัวของมันเองนะครับก็คือ1นะ1บวก1เท่ากับ2ก็2 4 6 8 0นะครับ ผลออกที่0 4 1เลข4นะครับก็คือเลขคู่เนาะ ต่อไปนะครับ หลักหน่วยหมุนครั้งที่1ก็คือเลข8แล้วก็8บวก8ไปเลยนะครับบวกตัวของมันเอง8บวก8เท่ากับ16 6 8 0 2 4นะครับออกที่8 6 7นะ อันนี้4บวก4นะครับ4บวก4เท่ากับเลข8แล้วก็เป็น8 0 2 4 6นะ8 0 2 4 6ออกที่606นะครับ เลข0แต่เขาก็เป็นเลขคู่นั่นแหละภายในเลขคู่5ตัวเนี้ยนะครับน่าจะติด1ตัววันนี้เป็นเลข0ต่อไปนะครับ3บวก3เท่ากับเลข6 3บวก3เป็น6ก็ จัด6 8 0 2 4อย่างนี้นะครับ เป็น6 6 2เลข6นะครับหลัก10 0บวก0ได้0 0 2 4 6 8นะครับเป็นเลขคู่นะครับ3บวก3 3บวก3เท่ากับเลข6นะครับก็6 8 0 2 4นะอันนี้เป็นแนวทางแบบใหม่นะครับแบบคู่คี่แต่เราจะชนกัน3สูตรเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ8บวก8เท่ากับ16 6 8 0 2 4นะออกที่4 4นะครับ4บวก4เท่ากับเลข8นะครับ8 0 2 4 6เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับออกที่2 2 1นะครับเลข2วันนี้6บวก6นะครับเท่ากับ12ก็2 4 6 8 0ออกที่8 4 3นะครับ <coughs> เลข4นะครับเป็นเลขคู่ งวดที่เราจะนำมาใช้ก็คือ ตัวนี้นะครับ6บวก6เท่ากับ12เหมือนเดิมได้เลขตัวเดิมก็คือ2 4 6 8 0นะ จำไว้นะ2 4 6 8 0เอาเราจะมาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่ก็ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ได้บวกอะไรเยอะมากมายนะ เราจะดึงหลักร้อยครั้งที่3มาเลยนะครับ ก็คือ1ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เราจะดึงเอาหลักร้อยก็คือตัวนี้ นำไปใช้เลยนะครับถ้ามันเป็นเลขคู่ เราก็ จัดเป็นเลขคู่ไปนะถ้ามันเป็นเลขคี่เราก็จัดเลขคี่ไปนะครับ อันนี้สูตรที่1นะอันนี้สูตรที่2สูตรที่2ก็เอาปากกาดำนั่นแหละแต่ว่าเห็นไหม4นะครับแล้วก็เอา4ยกมาก็เป็น4 6 8 0 2จะเห็นว่าชนกันละเลขคู่นะครับเลขคู่ชนกันแล้ว เป็น5ตัวเป็นเลขคู่นะครับเราจะเลือกแบบคู่คี่นะ เพราะว่าหลักร้อยมันเป็นเลขคู่ ต่อไปเลข6นะครับเลข6เป็นเลขคู่ก็6 8 0 2 4เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับชนกันที่เลขคู่ อันนี้เป็น6 9 7นะ แล้วก็เป็นเลขคู่เหมือนเดิมก็6 8 0 2 4เป็นเลขคู่เหมือนกันนะครับ0ก็ยังคงเป็นเลขคู่ นะมันจะออกจากกล้องนะ0ก็ยังเป็นเลขคู่ก็0 2 4 6 8อย่างนี้ไม่งงนะ0อีกนะครับ0 0 8นะแล้วก็0มา0 2 4 6 8นะครับเนี่ยชนกันนะครับเป็นคู่คู่ชนคู่มา0อีกนะ0 2 4 6 8ชนกันเลขคู่อีก วันนี้นะมันเป็นเลขคี่นะครับเป็นเลขคี่ เลขคี่แล้วก็เขียนไว้มันเหมือนเดิมนะ9 1 3 5 7อันนี้เป็นคู่นะครับอันนี้เป็นเลขคี่มันไม่ชนก็เลยต้องนำสูตรที่3มานะครับ อย่างนี้ มันเป็นเลขคี่มันมีวิธีแก้อยู่ตัวหนึ่งนะครับวิธีแก้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ0นะครับเรายกมาก็คือ0 2 4 6 8ไม่งงนะ อันนี้ชนกลับมาชนแล้วมันก็เป็นเลขคู่นะครับหลัก10วันนี้ก็เหมือนกันนะมันจะเหมือนวันนี้เนี่ยได้9นะครับวันนี้ก็ได้9 9เขาเป็นเลขคี่แต่จริงๆแล้วเขาออกเลขคู่เขาออกที่43อ่ะ ระหว่างมันได้9เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลังว่า มันเป็น9 1 3 5 7โอเคนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราใช้อยู่2สูตรนะครับเราก็จะงงเฮ้ยจะเอาคู่หรือเอาคี่ดีเอาคู่หรือเอาคี่ดีนะครับอ่ะ เรามาว่ากันถึงสูตรที่3ไปเลยนะครับเอาสูตรที่3ไปต่อนะ สูตรที่3นะเราจะใช้2ตัวนะครับก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ2สูตรเลยก็คือสูตรแรกกับสูตรที่3นี่แหละ เป็นสูตรเก่านะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับ6บวก1นะมันก็เท่ากับ6บวก1บวก1นะอันนี้ ให้บวก1คงที่ นะครับบวก1คงที่ก็คือ6บวก1มันเป็น7ใช่ไหมบวก1มันก็เป็น8ผมเขียนเป็นเลข6ก็คือ6บวก1บวก1นะ6บวก1แล้วก็ไปบวก1คงที่ตัวนี้เป็นเราใช้2ตัวก็คือ6หลักร้อยกับหลัก10บวกกันแล้วก็บวก1คงที่นะ6บวก1มันเป็น7 7บวก1คงที่มันก็เป็นเลข8 0 2 4 6อ่ะ เราจะเอา3สูตรชนนะครับ ถ้าชนกัน3สูตรมันเป็นเลขคู่ทั้งหมดโอเคเรามั่นใจได้ว่า หลัก10ก็น่าจะเป็นเลขคู่อย่างนี้นะครับ ต่อไป 0บวก7มันได้7นะ0บวก7บวก1คงที่นะครับ0บวก7มันได้7 7บวก1เท่ากับเลข8 0 2 4 6นะเป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยเป็นเลขคู่ทั้งหมดมาเราจะมั่นใจได้ว่าหลัก10งวดต่อไปน่าจะเป็นเลขคู่ซึ่งมันก็ออก8 6 7นะครับเลข6นะ เป็นเลขคู่นะครับมัน8ออก8 6 7เลข6ก็คือเลขคู่ทั้งหมดนะ ต่อไป สูตร1เลขคู่สูตร2เลขคู่สูตรที่3 7บวก1 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เป็น10แล้วรูด0 2 4 6 8 ชนทั้งหมด3สูตรก็คือเลขคู่นะครับออก606ใช่ไหม นะครับถ้าชนกัน3สูตรอย่างเงี้ย อาจจะมีความมั่นใจได้ว่า หลัก10น่าจะเป็นเลขคู่แน่นอนนะครับมาดูงวดต่อไปนะครับ3บวก8เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1เท่ากับเลข2 2 4 6 8 0นะครับชนกันทั้งหมดเป็นเลขคู่นะครับ3สูตร เป็นเลขคู่นะครับ3สูตรออกที่6 6 2นะครับหลัก10ก็คือเลขคู่ นะ ต่อไปนะครับ วันนี้นะ4บวก0ได้4 4บวก1เท่ากับเลข5 5 1 7 3 9แต่จริงๆแล้วนะครับเขาออกเลขคู่นะ6 6 5พี่น้องจะเห็นนะตัวชนก็คือเลขคู่2สูตรนี้แต่อันเนี้ยมันเป็นเลขคี่แล้วก็เอา2สูตรเนี้ยเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเอา3สูตรมาให้ดูถ้าชนะกันแบบ2ต่อ1อย่างเงี้ย2ต่อ1นะครับแล้วก็ เลือกเลขคู่ไว้แต่ถ้าชนกัน3สูตรแล้วความมั่นใจมันจะสูงขึ้น ต่อไปนะครับ5บวก6เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1คงที่เท่ากับเลข2 4 6 8 0อ่ะวันนี้กลับมาชนกันเลขคู่ทั้งหมด นะครับ เลขคู่ทั้งหมดออกที่6 9 2นะครับเลขคู่นะหลัก10ต่อไปนะครับ สูตรแรกเราได้เลขคู่สูตรที่2เราได้เลขคี่มาดูสูตรที่3นะครับ4บวก9เท่ากับ13นะครับ4บวก9เท่ากับ13 13บวก1เท่ากับ14ได้เลข4 6 8 0 2นะ4 6 8 0 2ก็คือเลขคู่เพราะนั้น แต่ไอสูตรเนี้ยเราได้เลขคี่ใช่ไหมแล้ว2สูตรเนี่ยมันเป็นเลขคู่เราก็ต้องเลือกเลขคู่เพราะว่าเราเอาชนะแบบ2ต่อ1นะครับออกที่044นะครับ สูตรนี้กับสูตรนี้นะเพราะว่ามันเป็น เลขคู่นะครับชนะแบบ2ต่อ1เนาะ ต่อไปนะครับ2บวก3เท่ากับ5 5บวก1คงที่เท่ากับเลข6 8 0 2 4อ่ะวันนี้ชนกันเลขคู่ทั้งหมดนะครับออกที่2 2 1นะ ต่อไป5บวก4นะครับ5บวก4เท่ากับเลข9 9 9บวก1คงที่ด้วยนะครับ5บวก4เป็น9 9บวก1คงที่อย่าลืมบวก1คงที่นะ9บวก1เป็น10ก็0 2 4 6 8 0 2 4 6 8 สูตรนี้เราเป็นเลขคี่อยู่นะสูตรแรกเป็นเลขคู่ สูตรที่2ก็เป็นสูตรที่3ก็เป็นเลขคู่เราเอาชนะกันแบบ2ตัว1ก็คืองวดต่อไปน่าจะเป็นเลขคู่ซึ่งมันออก8 4 3ก็คือเลขคู่นะครับ ต่อไปงวดที่จะถึงนะครับ มันเป็น6 5 4ใช่ไหมแล้วก็เอา6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1คงที่มันเป็นเลขคู่นะครับคู่ก็คือ2 4 6 8 0 2 4 6 8 0อ่ะ อันนี้ สูตรที่2เนี่ย หลักร้อยครั้งที่3นะครับมันเป็นเลขคู่อยู่แล้วแล้วก็ดึงคู่มาก็คือ0 2 4 6 8โอเควันนี้นะครับ ชนกันที่เลขคู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นหลัก10บนน่าจะเป็นเลขคู่อีก1ครั้ง นะ หลัก10บนน่าจะเป็นเลขคู่อีก1ครั้งแล้วก็ <coughs> ผมเคยบอกบ่อยๆว่าสถิติ <coughs> นะครับหลัก10บนนั้น เขาเดินมาแล้ว9งวด นะ เดินมา9งวดหมายความว่าเนี่ย0 4 1พี่น้องอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะผมจะให้ดู เพราะว่าผมเขียนหลายสูตรใน ให้ดูที่เฉพาะสีเขียว สีเขียวนี่ก็คือ3ตัว ท้ายรางวัลที่1นะครับแล้วให้เล็งไปที่ หลัก10นะครับเห็นไหม หลัก10เราเป็นเลขคู่ เนี่ย ซึ่ง เลขคู่เนี่ยเราได้ทั้งหมดงวดแรกมันเป็นเลขคู่ทั้งหมดโอเคเป็นเลขคู่นะ0 4 1อันนี้งวดที่2นะครับ อันนี้คู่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 ทั้งหมด3สูตรออก8 6 7นะครับ เลขคู่นะ อันนี้เป็นคู่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับออก606งวด ต่อไปเป็นเลขคู่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับเลขคู่ทั้งหมด ออก662นะ อันนี้เรามาหาตำแหน่งหลักสิบแบบคู่คี่ นะครับ อันนี้2สูตรนี้สูตรนี้เป็นเลขคู่สูตรนี้ก็เป็นเลขคู่แต่สูตรสุดท้าย เราเป็นเลขคี่นะครับเราเป็นเลขคี่ เพราะนั้นเราชนะแบบ2ต่อ1เสียง เราก็ต้องเลือกเลขคู่ออกที่665นะครับเลข6 ต่อไปนะครับงวดต่อไปนี่ชนกัน ทั้งหมดเลยก็คือเลขคู่นะครับอันนี้สูตร1เลขคู่สูตร2เลขคู่สูตรที่3เป็นเลขคู่ ออก9 6 2ถูกต้องนะครับ ต่อไป สูตรที่1เป็นเลขคู่สูตรที่2เป็นเลขคี่ สูตรที่3เป็นเลขคู่เพราะนั้นเลขคู่มี2สูตรเลขคี่มี1สูตรเราก็ต้องเลือกเลขคู่ นะ ออก0 4 4นะครับ งวดต่อไปดีกว่านะ ต่อมามันน่ากลัวนะถ้าต่อมา เราก็ต้องวิ่งกันนะ ถ้าต่อไปนี่ยังโอเคอยู่0 8นะครับ เป็นเลขคู่0เลขคู่6เลขคู่อย่างนี้3สูตรชนกันออกที่2 2 1นะ แล้วก็ ต่อไปอันนี้เป็นเลขคู่ อันนี้เป็นเลขคี่แล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นเลขคู่อีกเพราะฉะนั้น2ต่อ1ก็เราต้องเลือกเลขคู่มันออก8 4 3นะครับ งวดที่เรา จะนำมาใช้คืองวด ที่จะถึงนะแต่จริงๆแล้วสูตรนี้ กับสูตรนี้เนี่ยเราใช้มาอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่ามันบางงวดเห็นไหมมันจะได้เลขคี่กับเลขคู่เราก็เลือกไม่ถูกอยู่ดี นะครับก็เลยต้องนำอีกสูตรหนึ่งมา เป็น3สูตรเพื่อชนะ2ต่อ1นะครับ วันนี้นะครับเลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมหลัก10น่าจะเป็นเลขคู่อีก แล้วเลขคู่เขาเดินต่อเนื่องมานะครับมันก็แปลกอยู่นะ ที่ว่าเนี่ย ตัวเนี้ย มันเป็นเลขคู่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 มาเรื่อยๆแล้วมันมาเป็นเลขคี่ตัวเนี้ยแต่มันผิดแต่เขาก็ยังเดินเลขคู่อยู่ แล้วก็เลขคู่เนี่ย เขาจะเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดแล้ว เป็นไปได้ไหม เขาจะเดินเป็นงวดที่10นะครับ เดินเป็นงวดที่10ได้หรือไม่เลขคู่ นะแต่ตามสูตรมันก็เป็นเลขคู่ นาน มาแล้วปลาแดกกะมีเด้อ <laughs> ปลาแดกมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นว่า กาฬสินธุ์ พี่น้องก็สิถามว่า อยู่จังหวัดใดน้อคือมีปลาแดกกาฬสินธุ์เพิ่นว่าก็อยู่แถวแถวนี่ละอยู่แถวแถวอีสานเรานั่นแหละ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ในเมื่อมันเป็นเลขคู่ทั้งหมดใช่ไหมความน่าจะเป็นเลขคู่มันสูงมาก เราจะกันไว้นิดหนึ่ง นะกันไว้นิดหนึ่งก็คือสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินยาวกว่าเพื่อน ยาวกว่านี้มากนะครับแต่ผมเอามาชวนกันให้แค่ ตัวนี้นะลองไปย้อนดูเอง พี่น้องมาดูตัวนี้ <coughs> ซึ่งผมดึงตัวนี้มาใช่ไหม หลักร้อยครั้งที่3เนี่ยดึงมาเป็น91357แต่เขาออก044ให้ใช้ตัวแรกนะครับ ให้ใช้ตัวเนี้ย เอาเป็นตัวแทนก็คือ9บวก5คงที่9บวก5เท่ากับ14นะครับ ตัวนี้นะเป็นจุดสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูดีๆตรงนี้ นะ9ตรงเนี้ย ดึงมา มันเป็น91357มันเป็นเลขคี่ซึ่งมันไม่ชนกับ2สูตรนี้ มันไม่ชนนะครับ ถ้าจะให้มันเป็นเลขคู่ก็ต้องเอา9ตัวเนี้ยไปบวก5คงที่แล้วมันเป็น4แล้ว4เนี่ยเข้ามาตรงเป๊ะ นะครับ แล้วก็อีกงวดนี้ ก็เป็นเลข9เหมือนกันนะครับเอา9ตัวเนี้ยไปบวก5คงที่นะครับ9บวก5เท่ากับ14นะครับ ออกที่843นะ843ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิด มันพลิกล็อกนะ3สูตรชนก็จริงถ้าเกิดว่า3สูตรเนี่ยมันชนกันถ้าเกิดมันพลิกล็อกเป็นเลขคี่ก็คือตัวเดียวเลยนะครับหลัก10เนี่ยตัวเดียวเลย เราก็0ตัวเนี้ย ไปบวก5คงที่ นะ0บวก5เท่ากับเลข5นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นพลิกล็อกเป็นเลขคี่นะ5ตัวเดียว นะครับ เนี่ย ปกติแล้วนะครับเขาจะเป็นเลขคู่ก็คือมาเลขคู่เลย คู่ก็มาคู่คู่ก็มาคู่คู่มาคู่เลยนะครับ นี่มันมีงวดนี้ที่เขาไม่ชน นะไม่ชนกับ2สูตรนี้แต่ถ้าเกิดเอา9บวก9บวก5เท่ากับ14 4เข้ามาตรงเป๊ะ แล้วก็ วันนี้ก็เหมือนกัน9เนี่ยเขาไม่ชนกับ2สูตรนี้เพราะว่า2สูตรนี้เขาเป็นเลขคู่ นะ เขาเป็นเลขคู่แต่ตัวนี้เขาเป็นเลขคี่ทีนี้เอา9ไปบวก5เท่ากับ14 4มาก็ตรงเป๊ะ อันนี้กรณีพลิกล็อกนะครับกรณีมันพลิกล็อก แต่ว่าสูตรเราก็ต้องมั่นใจว่าอันนี้มันเป็นเลขคู่เลขคู่เลขคู่ทั้งหมดเราต้องเลือกเลขคู่แต่ถ้ากันเลขคี่ก็คือกันตัวเดียวก็คือกัน5อ่ะเข้าใจตามนี้นะครับ ก็โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ไม่มากก็น้อยนะไปลองพิจารณาดูนะครับคาดว่าหลักสิบน่าจะเป็นเลขคู่อีกหนึ่งงวด นะ ถ้ามันพลิกล็อกก็น่าถ้าเป็นเลขคี่ก็มีตัวเดียวนะครับก็คือเลข5นะ ซึ่ง อันนี้นะครับ นะถ้ามาช่องผมนี่มันจะยาวหน่อยแต่ถ้าไปเลื่อนข้ามก็พี่น้องก็จะไม่ได้ประโยชน์มากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด ฟังไปดูไป นะมันก็จะมีประโยชน์อันนี้ก็คือ2ตัวมาตัวนะครับเป็นสูตร2ตัวมาตัวเลขบนนะมันเป็น0กับ5 1กับ6 3กับ8นะครับ ติด2ตัวถึง3ตัวนะตัวนี้ นะที่เคยทำให้ ก่อนๆมาแล้วนะแต่3งวด4งวด หลังผมไม่ได้ลงแบบนี้ให้นะ ถ้าจับนะครับตัวนี้ ถ้ามันเป็นเลขคู่นะก็คือ05 06 08เนี่ยเลข6นะครับ เลข2อย่างนี้มันเป็นเลขคู่แต่เด่นที่สุดผมว่าน่าจะเป็น05นะเป็นเลขตัวแทนคือ05อยู่ อันนี้ก็คือจับไว้ แต่ถ้าชุดนี้ ก็เป็นเลขชุดเดิมนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องกลับตัวด้วยนะครับกันพลาดแต่ชุดนี้ติดแน่นอนนะครับผมว่าติดแน่นอน1ชุด เพราะผมคัดจากหลายๆสูตรหลายๆอย่าง นะ เป็นเลขบนเด้อ อันนี้ชุดใหญ่เลยนะครับยังไงก็ติด1ชุดแน่นอนนะครับ1 2 3 12ชุดติดแน่นอน นะครับ ถ้ามั่นใจเลขคู่ก็ไม่ต้องกลับหรือว่าอันนี้มันเป็นคู่คู่ก็กลับตัวด้วยอย่างเงี้ย นะตามที่ทำให้ดูนะครับมันเป็นเลขคู่ถ้ามั่นใจเลขคู่ก็จัด แต่ถ้าเกิดมันเป็นเลขคี่นะก็คือ5ตัวเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับทุกตัวอยู่แล้ว นะแล้วพี่น้องบางท่านก็โอ้เยอะขนาดนี้ใครจะไปซื้อไหวมันเยอะก็ เราก็ต้องหาวิธีตัดวิธีคัดอีกทีหนึ่ง โอเคนะผมขออนุญาตเขียนใส่ตรงนี้10บน คู่ นะครับ แต่จะเป็นตัวไหนก็คือ0 2 4 6 8ดูที่มันจะมาไหมนะ10บนเป็นเลขคู่ หน่วย บน เราต้องหาหน่วยบนก่อนว่า มันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ แต่มันมีสูตรหนึ่งที่ผมประกบให้มันจะได้เลขคู่กับเลขคู่นะงวดนี้ นะ แต่ผมส่วนตัวผมชอบตัวนี้อยู่05นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงหน่วยบน คู่คี่3สูตรเหมือนกันนะครับว่ามันจะได้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ นะคลิปนี้มันยาวไปแล้วแหละกว่าเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้องน่าจะเบื่อ ก็โอเคนะครับไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ